นี่ล่ะค่ะ นั่งกินกาแฟอยู่หลังบ้าน ก็สิมีสิงสาราสัตว์มาเล่นนำเป็นหมู่ มาทักทายกันยามมื้อเช้า อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติในแต่ละวัน คันมื้อใดบ่เห็นเขานี่ก็คือว่าเป็นแปลกๆ ว่าคือบ่เห็นจั่งซี้นะคะ มื้อใดบ่เห็นแมว มื้อใดบ่เห็นหมา มื้อใดนกบ่บินผ่านดูๆ นี่ก็เป็นเรื่องแปลก อันนี้น้องห่าน อันนี้ก็จะมาทุกวัน ที่เขากินหยังของเขาดอกวะนั่น เฮ็ดหน้างงดีดีดอกห่านก็ได้ ชอบทำหน้างงๆ ก็ดีได้เนาะค่ะ อยู่กับธรรมชาติ นอกจากอยู่กับธรรมชาติแล้วบรรยากาศก็ธรรมชาติสุดๆ คันลางมื้อก็แม่นมีคนค่ะ มีหมู่ คนรู้จักมาปล่อยงัวปล่อยควาย หรือว่ามาขุดปูขุดหยังจั่งซี้ล่ะ พอได้ทักทายกัน ฮ้องใส่กัน ภาษาบ้านๆ เอิ้นใส่กันเนาะ ไทบ้านนอกเด้ ฮ้องเว้ากัน เอิ้นทักทายกันไปเลย นั่นค่ะ เว้าทันได้ขาดคำ หมู่ก็ออกมาปล่อยงัวแล้ว ปกติงัวเพิ่นมีสามตัวเดะค่ะ มื้อนี้เพิ่นคือไล่ออกมาตัวเดียวบุ อีกสองตัว งัวน้อยอีกสองตัว โอ้ เห็นแล้ว งัวน้อยอีกสองตัวอยู่มุมทางพุ้นค่ะ โน่น กำลังเดินออกมา นี่นะคะ ฝูงนกเยอะแยะ มื้อนี้นกหลายหลาย นี่ล่ะ นั่งกินลมชมวิวไป นั่งกินลมชมวิวไป มีความสุขไป บรรยากาศเช้าวันหยุดนั่น เห็นบ่คะ เอิ้นมาทักทายเฮาแล้วเด้ โอ้ย นั่งเล่นเบิ่งห่าน เบิ่งแมว เบิ่งหมาไปนี่ล่ะ ถ้าฝนตกก็สิไคเด้เนาะ ตุ้ยเนาะ ถ้าฝนตกจักเทื่อสองเทื่อก็สิไคหวา เออ แต่เขาก็ว่ามันสิตกแล้วว่า อีหยังสิมีฝนอยู่นี่ ขนาดอันนั้นน้อยๆ หญ้ามันก็ยังกำลังขึ้นอยู่นี่แหม